คุณฟุ้งโภชนาอย่างเราก็เตรียมพร้อมครับปลากระพงเราก็เพิ่งไปเอามาแบบสดๆ เราก็เตรียมเตรียมพร้อมเต็มระบบนะครับหัวเตาเราก็มีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เตรียมมาสิบสี่หัวนะครับ ทั้งหมดเรามีอยู่สามสิบหัววันนี้ก็ร้อยห้าสิบโต๊ะก็เอามา แค่สิบ สิบสี่หัว น่าจะเพียงพอนะครับ ถึง ประมาณสิบห้าชั้น นี่ก็ฟ้าสว่างนะครับ ก็ตามวัดนะส่วนใหญ่จะเจอแบบนี้นะครับพื้น แล้วมันลื่นมากนะครับเวลาทำเจอน้ำเปียกๆด้วย ลื่นแล้วก็ทำให้งานมันช้านะครับ การทำครัวมันจะยากมาก เพราะว่าในครัวถ้าปูกระเบื้องเนี่ยเปียกน้ำจะลื่นปึ๊ดเลยขอบคุณนะครับ ครับ สถานที่วัดนะครับมีสถานที่ให้เรามาทำมาหากินนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ